สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวมินิซีรีส์จีนเรื่อง ม่านฝันเหนือกลลวง Gorgeous Dream วันแรก วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า มีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตอน ออกอากาศทาง วี ที วี นำแสดงโดยนางเอกสาวเจิงโย่เจิน ที่มารับบทเซินหวานฉิง หลานเมืองเยียน ประกบคู่กับพระเอกหนุ่ม ชุยยู่ซิน ที่มารับบทฉินม่อชิว บอกเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ติดคุกทำให้ชื่อเสียงด่างพร้อย จึงโดนสกุลหลิวสังหาร แต่สุดท้ายก็แปลงโฉม แต่งเข้าตระกูลหลิวเพื่อแก้แค้น ส่วนหวานฉิง นางเอกของเรื่องเป็นบุตรบุญธรรมสกุลหลิว แต่เพราะหลิวชิงเหอ ประมุขตระกูลหลิว ยักยอกภาษีทำให้บุรุษในตระกูลถูกเนรเทศไปชายแดนทางเหนือ ส่วนสตรีตระกูลหลิวก็ถูกส่งไปสำนักจารจนหยกที่เป็นเหมือนคุกเป็นเวลาสี่ปี ตอนนี้ฮ่องเต้องค์ใหม่ประกาศพระราชทานอภัยโทษทั้งแผ่นดิน ทำให้คนในตระกูลหลิวได้กลับจวนอีกครั้ง แต่เพราะพวกสตรีโดนขังคุกสี่ปีทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง หลิวชิงเหอจึงจะใช้ความตายของสตรีเจ็ดคนของตระกูลหลิวแสดงเจตนารมณ์ ถ้าสตรียอมตายจะต้องได้รับความเมตตาจากฮ่องเต้องค์ใหม่แน่ ทำให้สตรีตระกูลหลิวรวมถึงมังเอกโดนสังหารและบอกกับทุกคนว่าพวกเธอเต็มใจ ซึ่งฮ่องเต้ก็ทรงซาบซึ้งการเสียสละนี้ จึงพระราชทานรางวัลให้ตระกูลหลิว และเลื่อนขั้นหลิวชิงเหอ เป็นผู้ช่วยผู้ว่าการเมืองหนิง แต่นางเอกกลับฟื้นจากความตาย และได้รับการช่วยเหลือจากฉินม่อชิว ผู้ว่าการเมืองพระเอกของเรื่อง เขาช่วยเธอแปลงโฉม นางเอกได้ใช้ชื่อหลานเมืองเยียน ลูกสาวพ่อค้า เพื่อปรับมาแก้แค้นตระกูลหลิว โดยการแต่งงานกับหลิวเหวินอี้ ลูกชายคนเล็กของหลิวชิงเหอ ฉินม่อซิว ผู้ว่าการฉินที่มีฉายาว่าพญายม เขาเป็นคนที่ช่วยนางเอกออกมาจากบ้านสกุลหลิว ในตอนที่นางเอกโดนสังหาร แต่นางเอกกลับฟื้นขึ้นมาจากความตาย วิ่งหนีออกมาจากจวนจนได้มาเจอกับพระเอก วันที่นางเอกแต่งงานกับหลิวเหวินอี้ เขาก็มาเพื่อตรวจสอบการทุจริตของอาหลิวเหวินอี้ เรื่องนี้ชุยยู่ซินเล่นออกมาได้ดูนิ่งๆ เย็นชา